สี่ราศีคนดวงรวยไม่ต้องรอดาวย้าย โชคลาภรายได้เข้ามาดีเกินคาด ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ดาวพฤหัสบดีจะมีการโยกย้ายราศี ซึ่งดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีถือว่าใกล้จะถึงทางแยกแล้ว มีหลายราศีที่จะดวงดี หลังจากที่ดาวใหญ่มีการโยกย้ายราศี แต่จะมีเพียงสี่ราศีเท่านั้นที่ดวงดีแบบไม่ต้องรอดาวพฤหัสบดีย้าย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีคนดวงรวยไม่ต้องรอดาวย้าย โชคลาภรายได้เข้ามาดีเกินคาด ได้แก่ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมการงานช่วงนี้ดวงดีแบบสุดขีด อุปสรรคปัญหาใดๆที่เคยมีจะคลี่คลาย ความสำเร็จสมหวังจะเข้ามาในไม่ช้า แนะนำให้คุณทำบุญด้วยปัจจัยจำนวนเท่ากับอายุบวกหนึ่ง เพื่อเป็นการเสริมดวง การเงิน คุณเป็นคนหาเงินเก่ง แต่จะเก็บเงินไม่อยู่ จะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายตลอด ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักอยู่ในเกณฑ์ดี แม้ว่าความรักไม่ค่อยหวานเหมือนที่ผ่านมาแต่ก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในทุกเรื่อง คนโสด โลกจะเหวี่ยงคนดีเข้ามาในชีวิต แต่เรื่องความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนัก ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม การงานมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากอยากเปลี่ยนงานย้ายงานมีโอกาสสมหวังมาก การเงินแม้จะมีรายจ่ายมากแต่ก็ไม่หวั่น เพราะคุณมีรายได้เข้ากระเป๋ามากในช่วงนี้ แต่ถ้าวางแผนการเงินไว้สักหน่อยก็จะดีมาก ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ห่างเหินพอสมควร ควรหาเวลาใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากกว่านี้ คนโสดมีเกณฑ์มีคนมารักมาชอบในช่วงนี้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าจะยอมเปิดใจให้รักครั้งนี้หรือเปล่า ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ การงานช่วงนี้หากติดต่อประสานงานจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ส่วนงานที่คุณรับผิดชอบอยู่ตอนนี้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณไม่คาดคิด การเงินมีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่จากความอุตสาหะหมั่นเพียรของตัวคุณเอง ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงเหมือนที่ผ่านมาเพราะต่างคนต่างเข้าใจและถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน คนโสดแม้จะมีคนมารัก แต่คุณก็ไม่สนใจ เพราะสมองของคุณคิดวนเวียนแต่เรื่องงานและการสร้างเนื้อสร้างตัว ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม การงานไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จเกินคาด หากมีสิ่งใดที่อยากทำอย่ารอช้าให้รีบลงมือทำเลย เพราะมีโอกาสจะประสบความสำเร็จสมใจปรารถนา การเงินช่วงนี้การเงินดีพอสมควร หากใครคิดอยากจะลงทุนในช่วงนี้ มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่มากเกินความคาดหมาย ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์แม้ว่าจะจืดจางห่างเหิน แต่คุณก็ไม่คิดที่จะทิ้งคนรักไป คนโสดแม้จะมีคนเข้ามาในชีวิต แต่ก็ยังต่างคนต่างดูท่าทีกันไปก่อน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ